สบายดีสวนมัน่นนี่ครับเนี่ยผ่านท่านไปโล่กบเกล็ดตั้งเจียงว่ะเพื่อนโอ้เกล็ดนี่กำลังต่อสร้างเดี๋ยวไปโล่เบื้งอยู่ในตังเจียงไอ้เพื่นนั้นตัวสูญการค้านะตอนเช้าแบบบุกเช้าแล้วตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงปลายแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปโล่เบื้องนาะว่าเพื่อนอ่า ขายอยู่ด้านในมีไม่อย่างเดยนะมีมีคนมาซื้อมาจ่ายไม่อย่างายเลยเขาก็เคยมาถ่ายหลายเทื่อแล้วเนาะแต่ว่าเขาจะไปอัปเดตเบื้องในสภาพล่าสุดในเมื่อนี้จะเป็นอย่งไรตอนนี้คนยังจะมาน้อยหลายเพียงใดเรื่องนะเนาะแต่ว่ายัางเศร้าอยู่เนาะทางนี้ก็เงาออไปหมดอันนี้อยู่เขตจังเกียงเลยมันนีเขาพักเรียก,ก็เลยทาุาท่ันโลดอย่างโลดจะสวยแบบน,นี้เนาะแต่เพื่อนเ้าโลดแต่กลางคืน ไปมาจะมีก่อสร้างแล้วอยู่เขตนี้สร้างทางไปทำง้นกน็อยู่เขตนี้อยู่เขตน,นี้ห้องหมอใหญ่ห้องหมอเป็นเกีนกันมีเนาะนี่เป็นห้องหมอใหญ่เลยตัวนี้ห้องหมอนุ่งจืดออยู่เขตนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูจนะ่เรือน่ะเป็นคลินิกนัดอ้าวพัจชากิตใส่เข่ยนใสย่าสายสายงยกมะพิศก๊าซสร้าง,ส,งส,าสามห้องแหงพื่อนนอนอยู่ในหกเขตนี้ สามหองแอรสามขึ้นเรียนเยอะขึ้นเรียนเรื่อยหุ่นเด็กคนเยอะหอุ่นรถก็จบเเครืดด่องรถสดวกอสร้างมาได้จีนมาเลยก็แล้วกันกำลังจกกำลังสร้างพื้นฐานทางลุ่มเสาขอบเสาเข,ข็ม อันนี้เป็นบริษัทซิงซิงซ็ง,ซงก่อสร้างเคหยสถานโคทางและสุนทระทานจำกัดอันนี้บริษัทขมาวก่อสร้างเนาะนรถยินหน้าตกกู้คอนเทนเนอร์เขาจะออกมาข้ามทางไปเพินนะ่งนั่เนาะโอเคเงอน แต่ตอนกลางคืนเออตอนแรงน,นี้มันลอดตอนสวยป <c oughs> <c oughs> ิดป้ายขายห้องขายเศรษฐ,ฐกิจคดจีนในเรียงกันตอนสวยมันคือคืนปันไได้ตอนนั้นตอนสวยแบบนีน้ถ้าเป็นตอนนั้นหัวแรงฮะมันจงค่อคืน่นาเก ใส่ไฟไม่ยอมไม่อย่นยานต่อไปทางหน้าเพื่อนก็นจะเอาลงดินทั้งหลยคือเพื่อนแบ่งออกเป็นสามเลยเนยในฟุกุเขตทั่วประเทศนะอันนี้โซ่สี่ชั่วโมงเลยห้านาหานจนเปิดโซ่สี่ชั่วโมงอยู่เขตนี้มีแต่ตัวยวนี่เลยยู่เขตนี้ส่วนเปิดอยูเคียนาั้งไงเปิดโซ่สี่ชั่วโมง พนักงานขายกับเจ้าก็เปลี่ยนกะเดียวขายพนักงานให้เรียกกับเจ้าเป็นจังนกเป็นจังนักครบสุดฮอนแล้วก็ฮอนวิบฮอนฮอนเติร์ดฟ้าสืบบุตรของเราแต่ n h า n g ของมาก็ฮอนเติร์ดเลย <c oughs> อันนี้ก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตห้านค้าคนจีนอันนี้ก็ได้เดี๋ยวเหาจะไปซอ,อกเข้าตัวซับปิ้งมอร์จะยิ่งใหญ่ท่าก็ถ่ายลายเทื่อแล้วแหลยจะมาเมื่อนี้ไปรออีกเขาฟฟ้าจะเปิดอยู่ประมาณสามซันเนาะซันหน,น,น,นึ่งซันสองซันสามซันสี่ยังยังก็เจ๋งยังบกน้นเถอะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเป็นยังบุญ g e เต็มบุญ g e เต็มเนะอาไปใช้แต่ลเพื่อแต่ว่าผมได้ไปอัปเดตโดนวยตืะเล่ะยวไปอัปเดตมันจะเป็นจังไรฮะโอนอ๋อโอนคิดว่ามันฟาสิบบท้กัน เสื้อแขนยาวก็เด้อพวกเดี๋ยวมัวเขาเนี่ยรอดเลยนม่ได้ลงเชือเฮายังกีไปลายพุ่นถูกคนไปเขตอันนั้นคนละเขตสิไใคลงไปทางนั้นคนละน้องสายเขาเจ้าเพิ่นจะเขาเจ้าจะไปซื้อดินไปเศร้าดินไปดาวดินโอุ่นขนมขนมจีนออันนี้ตัวเรืเองอะไร อันนี้หนึ่เ,เลยส,สิบห้าพันอ๋ออันนี้เดยสออสิบห้าสาวอันนี้ก็สิบห้าวอ๋อน,นี่นขนมเนาะลองนี่ขย้นนี่เลยด้วยก่อนเนี่ยสิบห้าพันกีบเนาะเอ้ ก็นึงลองกินบิงเนาะทุกคนเสิร์ฟจีนเขาจ้าก็ยังมาขายอ๋อยังตกเต 弄没了。 บรรยากาศสวยๆก็ประมาณนี้นะทุกคน <c oughs> วสวยก็อีกฟิวนึงตันแรงก็อีกฟิวนึงเออแต่ตันแรงขั้นจะอันนั้นก่อน บรรยากาศมันจะคืดคืนกวัวตัวสวยแล้วลายแล้วดึกต,ตัวนี้ตัวที่เราจะเข้าไปเลาะบุ้งตัวนี้อะไรทุกคนด้านลมเนาะตัวนี้ยังเงาทุกคน มนข๊แกแฮมยังเอาไปคนละบนหอยยางนี่ตอนแรงม,มามิคาเจ้ามาขายอาหาร,รการกินนันเต็มเลยดูอันนี้เออบรรยากาศเนาะนี่ทางเข้าจะมีเจ้าหน้าที่ยามอยู่ทางด้านแต่ละด,ด,ด้านจะมียามอยู่หลังเพชรหลังสร้าง น,นี่เป็นบรรยากาศสังส้งสวได้วยตัวเอมาตัวแรงคือคืนดีทางลุ่มมนันข่นขางจะให้คนเศร้าคนอย่างไปเนาะอาคาทางลุ่มเป็นล็อกเป็นลอ็อกนะถเถึงจะเป็นฮงแฮมถ้าถึง แตกมันจะนจีนใส่นีู้มาเลาะผู้มาเที่ยวผู้มาเยือนก็สลายจะเป็นคนจีนทังนั้นเห็นบ่ก็ลังเ็่เริบรเริบเรบกป็นบรรยากาศสดๆเดี๋ยวเข้าไปรอบกันเนาะทังนั้นยาวเพิ่งกิดจะหิบกำลังหิกันทางนั้นยาว สังเจียงสปริงมอกประตูเอประตูที่หนึ่งเราจะเข้าไปนี่ข้างหน้าก็ใสายจะพวกเครื่องไซบอร์กยังระมันเข้าเกียนนะเหี้สุด่ที่โอ้ขอมาทางหนเย,ย็นดีเมื่อกี้โลกหงหอน น,นี่เป็นซ้ำหนึ่งส่วตั๋วนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางห้างค้าเป็นคาห้างค้าคนจีนห้างค้าคนจีนจะจ้างพนักง,งานคนลาวาขายขึ้นไปนี่ก็ได้ขึ้นไปถึงอาจะลอดไปโซนเบื้องหน้าโซนเบื้องนี้ ระปอกกระเป๋าพาปูพื้นเหอนไม่อย่างต่างๆเนีน่นี่ทงนั้นดอกฟื้นดอกโค้มดอกฟื้นดอกไฟหลายแนวอยูน่นี่เป็นธนาคารแคนาเดียเดี๋ยวเราจะ่าปิดนีเน,น,นี่วันเสาร์เลยเปิดจันทร์สุด Pertanyaan Dori tu Ini mah update nak Ini sana Tisip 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 เครื่องสายไฟสอกไฟฟ้าเต็มเครื่องสอกเครื่องเสียงกันนี่ฮาปินกองกันไปทุกแบบรถจับไฟฟ้านี่เต็มเลยมีสามชั้นเนะาะทั้งเครื่องเป็นเสื้อผ้าเป็นอย่างไ,ปปไฟประบันอย่าง เขาจะบขึ้นไปรอดดเดีแถวสั้นนึงนี่ยแล้วจะสอดออกทางเบอร์นั้นรถชีบนนมันคุไอาจะได้สินค้าจีนแบบราคาเงียบๆมาเก็ตนี่แต่ราคาถือก็มีมนะน้ำประด้มีแต่ราคาถทโอ้หน่้ำผง สุดพวนี้จะเป็นู่นไอที่วนเครื่องแบบโทรศัพท์โทรศัพท์ต่าน,น,นี้มันจะขับประงานน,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 นี่วซนไอทีนะฮะนี่วนไอที่ายโทรศัพท์ขายโน้งต่างๆ ห้องทวงอยู่แบบนะี้ห้านีเป็นห้านคนจีนแต่จ้างพนักงานคนลาวขายอันนี้ยูเถิดตัว <h ums> สกตัวซับ

เลยพุดเนาะไปห่อเด็กไปทางนี้ไปบงสูตรอาหารเราลาวให้แล้วก็สวดออกไปทางโรงแรมสังเจียงลงไปทางนี้น นี่เป็นบรรยากาศสดๆทุกคนเลยโ้จมโบะครัรถตัวนี้ข้างหน้ามีโซนขายของกินนะเดี๋ยวเราผ่านตัวแดดนี่มันชี่ฮ้อนกับบ่ฮ้อนแบบเป็นเมาๆอยู่นะ ตึกอาคารทั้งนั้นกำลังเพตุเนี่ยบอกเขาโล่านปทังนี้เขาจะขี่รถเม่รถไฟฟ้าเนี่ย,ยแบบไดก็มี คือมันก็มองมองมองไมาา่ค่านเามเจ,จอเจอคกลามาจะกันมาซื้อหา <c ười> นเราจินก็กินอาหารจีนเนาะ อาหารลาวอาหารลาคามันจะถือว่าอาหารจีนแต่อาหารจีนโอ้แพงทุกคนหยกยกตัวอย่างคือฝืนนี่ฝืนลาวฮอนช่วยได้สี่สิบพันแต่ของจีงนที่แปดสิบแปดน,นึ่อันนี้เป็นบรรยากาศแบบนั้นสวยทุกคน ลดเลยห้านจิ้มประตัวนี้นี่นี่นีนี่ยตกโอ้แบบนี่มีเมฆมีเฟื่อเลยทุกคนแต่ว่ามันทีฮ้อนเลยก็บอกห้อนอะไรทราศัพท์ราคาของงานพากันปลึดไหมให้ตัวน มาได้จีนเขาะอะเขาจะามาขายบ่อนเปิดน้ำไส้ก็มีแล้วบ่อนกำลังฮิดกำลังสร้างก็มีฮอ,อ,อ,อนเกิดได้สักวนหน,นึว่าฮอร์นมันมีเขียนนี่เขามาสุดหลายมันรอดแต่ตอนมอนนันกังตันแรง <laughs> ไมอนีได้มันรอจสวยๆนะนี่น่าจะเป็นของธนาคารการค้าต่างประเทศเลาวเป็นตัวแดงๆนี่ตัวน,นี้เป็นกำลังเห็งน,น่ไอะเลมีอบ้อันนี้เป็นบรรยากาศสูดๆวยกน รถจอดอีกตัวนี้สลายก็จะเป็นของคนจีนทุกคนที่จอดอยู่ยังเงาของ จีนจีนไทยเขาเคยเข้าไปโลละจะมีอาหารแบบของจีนได้ของไทยได้คนเดียวของเราเขาก็มีกันนะคนเดีวยดวคนหมด พรกเจ้าออมันตานมกูไปอันนี้เบรรยากาศสดๆเลยทุกคนพาลาะพาสุนเขตนี้ส่วนให่จะเป็นห้างเสื้อผ้าเนาะ เรียกมันเริ่มออกมาแล้วทุกคนฮ้อนแล้วดิตอนนี้ตัวเซียงตัวสาวก็หลายเด้ทุกคนกูได้เข้าเก็บนี่ยกูมันจริงใจฉันจะเป็นตัวทร คิ่นเนี่ยผ่านเลาะเาะผ่านยางลเลาะอยวลงข้าดุมนิดนึงจะเป็นการติดชิแหลนะเนาะ รเลียงท,ทองหมอนไทยรล้่0าสิบันกีบ